พระคาถาบูชาพ่อแม่ที่องค์สมเด็จพระพุฒาจารย์ โตพรหมฤษีทรงเทศน์แก่รัชกาลที่สี่สวดทุกวันเจริญรุ่งเรืองชีวิตไม่ตกต่ำ สวดได้ทุกวันไม่ต้องรอวันสำคัญใดใดสวดให้เหมือนกับที่พ่อแม่ได้ดูแลทนุถนอมเราทุกวัน หนึ่งวันที่เราโตขึ้นเท่ากับวันที่พ่อแม่ชราลง หนึ่งวันที่เราแข็งแรง เท่ากับหนึ่งวันที่พ่อแม่หมดแรง ถึงปีที่เรามั่นคงพ่อแม่อาจล้มลงเราไม่ทันได้ยิน อิมินาสักการะนะข้าขอกราบสักการบูชาอันพระบิดรมารดาตัวข้าขอน้อมระลึกคุณท่านมีเมตตาการุณอุปการะคุณต่อบุตรธิดา ท่านให้กำเนิดลูกมาทั้งการศึกษาและอบรมถึงแม้ลำบากขื่นขมทุกข์ระทมสักเพียงใดท่านไม่เคยหวั่นไหวต่อสิ่งใด ที่ได้เลี้ยงมาพระคุณท่านล้นฟ้ายิ่งกว่าธาราและแผ่นดินข้าขอบูชาเป็นอาจินตราบจนสิ้นดวงชีวาขอปวงเทพไทยรักษาอันพระบิดามารดาของข้า เทิน ไมหังมาตาปิตูนังวะปาเทสุวันทามิสาทรังกราบหนึ่งครั้ง อนันตคุณะสัมปันนาชเนชนากาอุโภ ไมหังมาตาปิตูนังวะปาทาวันทามิ สาทรัง หลังจากสวดบูชาแล้วหากสะดวกก็ทำพิธีขออโหสิกรรมต่อเลยก็ได้ โดยให้เตรียมน้ำโรยดอกมะลิไปหนึ่งขันแล้วพูดว่า กายกัมมังวจีกัมมัง มโนกัมมังโยโทโสอันว่าโทษใดความผิดอันใดที่ข้าพเจ้าพลั้งเผลอสติไปด้วยกายก็ดีด้วยใจก็ดีทั้งต่อหน้า และลับหลังขอให้คุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายคุณพี่คุณน้องอโหสิกรรมให้ด้วย หลังจากนั้นราดน้ำรดมือรดเท้า ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานจะได้มีกำลังใจสร้างสรรค์เรื่องราวย้อนอดีตปาฏิหาริย์มาให้รับฟังขอขอบพระคุณทุกท่านที่รับฟัง และรับชมร่วมอนุโมทนาบุญและอุทิศบุญกุศล เพื่อครูบาอาจารย์ขอให้ทุกท่านจงมีสุขภาพร่างกายการงานการเงิน แด่ท่านผู้ฟังทุกท่านผลบุญกุศล เป็นปัจจัยผลบุญต่อไปเบื้องหน้าสาธุ